สวัสดียามเช้าค่ะท่าน เอฟ ซี ตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ อากาศก็ดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อน ฟ้าครึ้มๆเหมือนมีฝนจะลงนะคะ นี่แม่ก็มาเดินดูต้นไม้หน้าบ้าน เด็กๆเขาก็ โอ้ยออกมาสลอนกันเหมือนอยากจะออกมากับแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ให้ดูนะคะนี่ โอ้ยทองแท้วันใหม่ฮะอยากออกกับลูกเหรอ อยากออกครับแม่ <laughs> โอ้สายตาเวาวอน <laughs> อยากออกครับโอ้ยอยู่ข้างในนั่นแหละลูก นะ เออนำนำโชค เธอก็มาถูมาไถนะ อยากจะออกมาด้วยไงคะลูก ค่ะแม่ก็ เช้าวันนี้เดี๋ยวแม่ก็ออกไปทำงานรับจ้างนะคะ วันนี้แม่ก็มีงานก็ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็ให้ลูกๆกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ให้กินขนมนะคะ นี่นะคะ เป็นขนม ไม่ใช่อาหารนะคะ เป็นขนม หลังจากกินข้าวเสร็จพอสายๆนี่แม่ก็ให้กินขนมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็จะออกไปทำงานนะคะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม โอ้โห กินกันใหญ่เลยนะ เออ กินกันให้อิ่มๆนะ เออ เดี๋ยวแม่จะออกไปทำงานแล้วนะคะ รอแม่ด้วยนะลูกนะ รอแม่กลับบ้านนะคะ โอ้ไม่สนใจเลยนะ กินกันใหญ่อร่อยอร่อย เด็กๆเขาชอบกินขนมมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขนมของเขาเนี่ย อ้วนไม่ต้องไปแย่งเขาสิ อุ้ยกินของตัวเองหมดแล้วยังไปแย่งของคนอื่นเขากินอีกนะ <laughs> นี่นะคะ พอกินอิ่มแล้วก็แต่งตัว แต่งตัวใหญ่เลย สาวคนเดียวประจำบ้านนะคะอ๋อไปอย่างนั้นเดี๋ยวแม่อาบน้ำแต่งตัวแม่ไปทำงานก่อนนะ รู้ไหมคะนี่แม่ออกไปทำงานก่อนนะ <laughs> ไม่สนใจแล้วแม่ไปเหอะแม่ไปเลยไปไป <laughs> โอเคลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานแล้วค่ะ